ไปอันนั่นแหละต้องไปนั่นแหละ
ไปนี่
เออ
ตาย
เนี่ยเราได้เปรียบ
เอ้าพี่โก้เดินนี่ทำไม
ทำไม
ทำไมพี่ไม่เยียสองสองหนึ่ง
เฮ้ย
แจกไม่ได้
เยียสองเท่าอ่ะ
ฮะ
เข้าฮอต
ได้อะกูดูไม่ได้เมื่อกี้
เออ
ถ้าลงอ่ะพลาด
เยียนี่แล้วเยียนี่สองเท่าไง
นี่ก็ยังหนียังหนีอยู่
ยังหนีอยู่
นี่ก็ยังหนีอยู่
ยังหนีได้อยู่ ฮะ
สองเท่าไม่
เราขึ้นนี่ก็ยังหนีอยู่นะ
ได้อยู่ ได้อยู่
โจ๊ะเดี๋ยว
ไม่จะขึ้นนี่ก็ยังหนีอยู่
เออใช่
กินไป
ไปเข้าฮอตเอากินอีกแล้วเหรอ
มันก็เป็นอย่างนั้นน่ะเขาเดินมาให้กินฟรีตั้งแต่แรก
ไปไปต่อ
อยู่ดีๆไปให้เขากินฟรี
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ยตายตาย
วาง
เฮ้ย
วางวางต่อต่อต่อ
เร็วเร็ว
ต่อต่อต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่างนี้ได้เลยผม
ไม่ได้
เออ
ให้เขาพาทำกัน
เออ
เดี๋ยว